สอบใบขับขี่ Channel
แนวข้อสอบใบขับขี่ สุ่มข้อสอบใบขับขี่ ห้าสิบ ข้อ ไปเริ่มกันเลย หากประสงค์จะโอนรถ เจ้าของรถจะต้องแจ้งโอนรถต่อนายทะเบียนภายในกี่วันกอไก่ หกสิบ วัน ขอไข่ ยี่สิบห้า วัน คอควาย สามสิบ วัน หรืององู สิบห้า วันครับ เฉลยงองู สิบห้า วันครับ กรณีเจ้าของรถมีภารกิจไม่สามารถดำเนินการแจ้งโอนรถต่อนายทะเบียนภายในเวลาที่กำหนดข้อใดถูกต้องกอไก่ ไม่เสียค่าปรับเนื่องจากจำเป็น ขอไข่ มีความผิดต้องชำระค่าปรับโอนเกินกำหนด คอควาย รถไม่สามารถแจ้งย้ายได้ งองูผิดทุกข้อครับ เฉลยขอไข่ มีความผิดต้องชำระค่าปรับโอนเกินกำหนด ข้อใดผิดกอไก่ รถยนต์ส่วนบุคคลนำมาใช้รับจ้างได้ ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลห้ามนำมาใช้ในการรับจ้างบรรทุกผู้โดยสาร คอควาย รถจักรยานยนต์สาธารณะใช้เพื่อการรับจ้างบรรทุกผู้โดยสาร งองู รถจักรยานยนต์สาธารณะใช้ในกิจการส่วนตัวได้ครับ เฉลยกอไก่ รถยนต์ส่วนบุคคลนำมาใช้รับจ้างได้ นายกนำรถจักรยานยนต์สาธารณะของตนเองรับส่งภรรยาไปตลาดได้หรือไม่ กอไก่ ได้ เพราะภรรยานายกเป็นคนในครอบครัว ขอไข่ ได้ เพราะรถจักรยานยนต์สาธารณะสามารถนำมาใช้ในกิจการส่วนตัวของเจ้าของรถได้ คอควาย ไม่ได้ เพราะรถจักรยานยนต์สาธารณะต้องนำมารับจ้างเท่านั้น งองู ไม่ได้ เพราะรถจักรยานยนต์สาธารณะห้ามใช้ในกิจการส่วนบุคคลของเจ้าของรถ เฉลยขอไข่ครับ ได้ เพราะรถจักรยานยนต์สาธารณะสามารถนำมาใช้ในกิจการส่วนตัวของเจ้าของรถได้ รถประเภทใดต่อไปนี้ใช้รับจ้างบรรทุกคนโดยสารได้ กอไก่ รถจักรยานยนต์สาธารณะ ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล คอควาย รถยนต์ส่วนบุคคล งองู รถตู้ส่วนบุคคลครับ เฉลยกอไก่ รถจักรยานยนต์สาธารณะ รถยนต์ไว้เพื่อขายหรือซ่อมป้ายแดงตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ขับได้ในช่วงเวลาใด กอไก่ ขับได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ขอไข่ ขับได้ตลอดเวลา คอควาย ห้ามขับเพราะยังไม่ได้เสียภาษี งองู ขับได้ระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกครับ เฉลยงองู ขับได้ระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกครับ รถที่ไม่ได้เสียภาษีภายในเวลาที่กำหนดต้องชำระเงินเพิ่มร้อยละเท่าใด กอไก่ ร้อยละหนึ่งต่อเดือน ขอไข่ ร้อยละหนึ่งต่อปี คอควาย ร้อยละสิบต่อเดือน หรืององู ร้อยละสิบต่อปีครับ เฉลยกอไก่ ร้อยละหนึ่งต่อเดือน รถที่ค้างชำระภาษีประจำปี ติดต่อกันครบสามปีจะมีผลตามกฎหมายอย่างไร กอไก่ ทะเบียนระงับ ขอไข่ สามารถนำไปตรวจสภาพและต่อภาษีประจำปีได้ คอควาย สามารถกระทำได้ตามข้อหนึ่งและสอง งองู สามารถนำรถไปแจ้งไม่ใช้ตลอดไปและจดทะเบียนใหม่ได้ครับ เฉลยกอไก่ ทะเบียนระงับ ข้อใดถูกต้องในขณะขับรถ กอไก่ ผู้ขับรถต้องมีสำเนาใบอนุญาตขับรถและใบคู่มือจดทะเบียนรถ ขอไข่ ผู้ขับรถต้องมีใบอนุญาตขับรถและใบคู่มือจดทะเบียนรถ คอควาย ผู้ขับรถต้องมีใบอนุญาตขับรถและสำเนาภาพถ่ายใบคู่มือจดทะเบียนรถ งองู ผู้ขับรถต้องมีสำเนาใบอนุญาตขับรถและสำเนาใบคู่มือจดทะเบียนรถครับ เฉลยขอไข่ ผู้ขับรถต้องมีใบอนุญาตขับรถและใบคู่มือจดทะเบียนรถ ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลชนิด ห้า ปี ต่ออายุได้ล่วงหน้ากี่เดือน กอไก่ หนึ่ง เดือน ขอไข่ สาม เดือน ขอควาย สี่ เดือน หรืององู หก เดือนครับ เฉลย งองูนะครับ ในปัจจุบันสามารถต่อได้ล่วงหน้า หก เดือน นายกเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ ประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ ส่วนบุคคลชั่วคราวจะต้องไปดำเนินการที่ใด กอไก่ สำนักงานขนส่งจังหวัด และสำนักงานขนส่งจังหวัดสาขาทุกแห่ง ขอไข่ สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ยกเว้นกรุงเทพ คอควาย สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ยกเว้นสำนักงานขนส่งจังหวัดยะลา สาขาอำเภอเบตง งองู ผิดทุกข้อครับ เฉลยกอไก่ สำนักงานขนส่งจังหวัด และสำนักงานขนส่งจังหวัดสาขาทุกแห่ง ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ชั่วคราวต้องมีอายุกี่ปีครับ กอไก่ ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี ขอไข่ ไม่ต่ำกว่า สิบหก ปีบริบูรณ์ คอควาย ไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ งองู ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ครับ เฉลย งองู ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ครับ นายชายพิการไม่มีนิ้วมือข้างซ้าย ประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ชั่วคราวได้หรือไม่ครับ กอไก่ไม่ได้เพราะนายชายเป็นผู้มีร่างกายพิการ ขอไข่ไม่ได้เพราะขัดต่อระเบียบกรมการขนส่งทางบก ขอควายได้เพราะหากนายชายมีบัตรผู้พิการ งองูได้เพราะไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ครับ เฉลยงองูได้เพราะไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ครับ บุคคลในข้อใดต่อไปนี้บุคคลใดสามารถขอรับใบอนุญาตขับรถได้กอไก่นายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ ขอไข่นางหญิงเป็นบุคคลวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนขอควายนายดำเป็นผู้อยู่ระหว่างถูกยึดใบอนุญาตงองูนางแดงเป็นวัณโรคครับ เฉลยกอไก่นายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ นายแดงประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะข้อใดถูกต้องกอไก่นายแดงไม่เป็นบุคคลวิกลจริตจิตฟั่นเฟือน ขอไข่นายแดงต้องได้รับใบอนุญาตขับรถมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีกอควาย นายแดงไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ งองูถูกทุกข้อครับ เฉลยงองูถูกทุกข้อครับ ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรกอไก่ต้องรู้จักถนนและทางหลวงในจังหวัดที่ขอรับใบอนุญาตขับรถพอสมควรขอไข่อายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขอควายมีประสบการณ์ในการขับรถมาแล้วอย่างน้อย ห้า ปีงองูต้องมีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์และใบอนุญาตขับรถยนต์ เฉลยกอไก่ต้องรู้จักถนนและทางหลวงในจังหวัดที่ขอรับใบอนุญาตขับรถพอสมควร หากปรากฏภายหลังว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการขอรับใบอนุญาตขับรถท่านจะปฏิบัติอย่างไร กไก่ แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมการขนส่งทางบกครับ ขอไข่ แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาต คอควาย ใช้ใบอนุญาตขับรถนั้นต่อไป งองู นำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนครับ เฉลยกไก่ แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมการขนส่งทางบกครับ กรณีถูกพักใช้ใบอนุญาตขับรถมีสิทธิอุทธรณ์ได้ภายในกี่วัน กไก่ สามสิบ วัน ขอไข่ สิบห้า วัน คอควาย สี่สิบห้า วัน งองู หกสิบ วัน เฉลย ขอไข่ครับ สิบห้า วัน กรณีถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับรถมีสิทธิอุทธรณ์ได้ภายในกี่วัน กไก่ สี่สิบห้า วัน ขอไข่ สามสิบ วัน คอควาย สิบห้า วัน หรืององู หกสิบ วันครับ เฉลย คอควาย สิบห้า วัน กรณีถูกพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถมีสิทธิอุทธรณ์ได้ภายในกี่วัน กไก่ สิบห้า วัน ขอไข่ สามสิบ วัน คอควาย หกสิบ วัน หรืององู เก้าสิบ วันครับ เฉลย สิบห้า วัน เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร กไก่ห้ามเปลี่ยนช่องเดินรถไปทางขวา ขอไข่ให้เปลี่ยนช่องเดินรถไปทางขวา คอควายห้ามเปลี่ยนช่องเดินรถไปทางซ้าย หรืององูให้เปลี่ยนช่องเดินรถไปทางซ้ายครับ เฉลยกไก่ห้ามเปลี่ยนช่องเดินรถไปทางขวา เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ ขับรถอย่างรวดเร็ว เพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้ามีคนกำลังทำงาน ขอไข่ ขับรถอย่างรวดเร็ว เพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้ามีรถไฟผ่าน คอควาย ขับรถให้ช้าลง เพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าสำรวจทาง งองู ควรขับรถให้ช้าลง เครื่องจักรกำลังทำงานอยู่ข้างทาง เฉลยงองู ควรขับรถให้ช้าลง เครื่องจักรกำลังทำงานอยู่ข้างทาง เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ ขับรถอย่างรวดเร็ว เพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้ามีสะพานแคบ ขอไข่ ขับรถให้ช้าลง เพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าเป็นทางลงลาดชัน คอควาย ขับรถอย่างรวดเร็ว เพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าเป็นทางขึ้นลาดชัน งองู ขับรถให้ช้าลง และเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าต้องใช้ทางเบี่ยงด้านซ้าย เฉลยงองู ขับรถให้ช้าลง และเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าต้องใช้ทางเบี่ยงด้านซ้าย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ ขับรถให้ช้าลง เพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าเป็นทางขึ้นลาดชัน ขอไข่ ขับรถให้ช้าลง และเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าต้องใช้ทางเบี่ยงด้านขวา คอควาย ขับรถอย่างรวดเร็ว เพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าเป็นทางลงลาดชัน งองู ขับรถให้ช้าลง เพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้ามีสะพานแคบ เฉลยขอไข่ ขับรถให้ช้าลง และเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าต้องใช้ทางเบี่ยงด้านขวา เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ให้ขับรถช้าลง ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบไปทางซ้าย ขอไข่ ขับรถให้ช้าลง และเพิ่มความระมัดระวัง คอควาย ขับรถให้ช้าลง ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบไปทางขวา งองู ให้ขับรถให้ช้าลง ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งไปทางขวา เฉลยกอไก่ ให้ขับรถช้าลง ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบไปทางซ้าย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ให้ขับรถด้วยความเร็ว เพื่อเข้าโค้งจะได้ไม่เสียการทรงตัว ขอไข่ ขับรถให้ช้าลง ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งไปทางซ้าย คอควาย ให้ขับรถให้ช้าลง และให้ขับรถชิดด้านซ้ายด้วยความระมัดระวัง งองู ขับรถให้ช้าลง ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบไปทางขวา เฉลยงองู ขับรถให้ช้าลง ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบไปทางขวา เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ ให้ขับรถให้ช้าลงและชิดขวา ขับรถไปตามทางโค้งรัศมีแคบเริ่มซ้าย ขอไข่ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง คอควาย ขับรถให้ช้าลงและชิดซ้าย ขับรถไปทางโค้งกลับรัศมีแคบเริ่มขวา งองู ให้ขับรถให้ช้าลงและชิดขวา ขับรถไปตามทางคดเคี้ยวเริ่มซ้าย เฉลยงองู ให้ขับรถให้ช้าลงและชิดขวา ขับรถไปตามทางคดเคี้ยวเริ่มซ้าย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้ามีทางโทแยกไปทางขวา ขอไข่ ขับรถด้วยความระมัดระวัง ทางเอกแยกทางเอกทางขวา คอควาย ขับรถด้วยความระมัดระวัง ทางโทแยกทางโททางขวา งองู ขับรถด้วยความระมัดระวัง ทางเอกแยกทางเอกทางซ้าย เฉลยกอไก่ครับ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้ามีทางโทแยกไปทางขวา เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ ทางเอกตัดกันรูปตัว วาย ขอไข่ ทางเอกตัดกันรูปตัว ที ขอควาย ทางเอกตัดทางโทรูปตัว วาย งองูทางโทแยกทางเอกเยื้องกันเริ่มซ้าย เฉลยงองูครับ ทางโทแยกทางเอกเยื้องกันเริ่มซ้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ ทางโทแยกทางเอกเยื้องการเริ่มขวา ขอไข่ ทางเอกตัดกันรูปตัว วาย คอควาย ทางเอกตัดกันรูปตัว ที หรืององู ทางเอกตัดทางโทรูปตัว วาย ครับ เฉลยกอไก่ ทางโทแยกทางเอกเยื้องการเริ่มขวา เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร กอไก่ ทางเอกตัดทางโทรูปตัวที ขอไข่ ทางเอกตัดกันรูปตัว วาย คอควาย ทางโทเชื่อมทางเอกจากซ้าย งองู ทางเอกตัดกันรูปตัวที เฉลยคอควายครับ ทางโทเชื่อมทางเอกจากซ้าย เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรกอไก่ ทางโทเชื่อมทางเอกจากขวา ขอไข่ ทางโทเชื่อมทางเอกจากซ้าย คอควาย ทางโทเชื่อมทางโทจากซ้าย งองู ทางเอกเชื่อมทางเอกจากซ้ายครับ เฉลยกอไก่ ทางโทเชื่อมทางเอกจากขวา เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรกอไก่ ทางเอกแยกทางเอกจากซ้ายรูปตัว วาย ขอไข่ ทางโทแยกทางเอกจากซ้าย รูปตัว วาย คอควาย ทางโทแยกทางโทจากซ้ายรูปตัว วาย งองู ทางโทแยกทางเอกจากขวา รูปตัว วาย ครับ เฉลยขอไข่ ทางโทแยกทางเอกจากซ้าย รูปตัว วาย เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรกอไก่ ทางโทแยกทางเอกจากซ้ายรูปตัว วาย ขอไข่ ทางเอกแยกทางเอกจากซ้ายรูปตัว วาย คอควาย ทางโทแยกทางเอกจากขวารูปตัว วาย งองู ทางโทแยกทางโทจากซ้ายรูปตัว วาย ครับ เฉลยคอควาย ทางโทแยกทางเอกจากขวารูปตัว วาย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ ทางข้างหน้าจะเป็นทางแยกมีวงเวียน ขอไข่ ทางข้างหน้าเป็นทางแยก คอควาย ทางข้างหน้าเป็นทางแคบลง งองู ทางข้างหน้ามีทางเอกตัดกัน เฉลยกอไก่ ทางข้างหน้าจะเป็นทางแยกมีวงเวียน เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ทางแคบลงด้านขวา ขอไข่ทางโค้งซ้ายคอควายทางแคบลงด้านซ้ายงองูทางข้างหน้าแคบลงกว่าทางที่กำลังผ่านทั้งสองด้าน เฉลยงองูครับทางข้างหน้าแคบลงกว่าทางที่กำลังผ่านทั้งสองด้าน เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กอไก่ทางแคบลงทั้งสองด้านขอไข่ทางแคบลงด้านขวาคอควายทางแคบลงด้านซ้ายงองูทางกว้างขึ้นทั้งสองด้านครับ เฉลยคอควายทางแคบลงด้านซ้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไรกอไก่ทางแคบลงด้านขวาขอไข่ทางแคบลงทั้งสองด้านคอควายทางแคบลงด้านขวางองูทางแคบลงด้านซ้าย เฉลยกอไก่ครับทางแคบลงด้านขวา เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนมาจากอีกฝั่งหนึ่งของสะพาน ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังทางข้างหน้ามีทางแคบลงคอควายขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังทางข้างหน้ามีช่องการจราจรลดลง งองูขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังทางข้างหน้ามีทางแคบด้านซ้าย เฉลยกอไก่ครับขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนมาจากอีกฝั่งหนึ่งของสะพาน เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไรกอไก่ช่องจราจรปิดด้านซ้ายขอไข่ช่องจราจรปิดด้านขวาคอควายช่องจราจรปิดทั้งสองด้านงองูช่องจราจรลดลงด้านซ้าย เฉลยกอไก่ครับช่องจราจรปิดด้านซ้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไรกอไก่ช่องจราจรปิดด้านซ้ายขอไข่ช่องจราจรปิดด้านขวาคอควายช่องจราจรปิดทั้งสองด้าน งองูช่องจราจรลดลงด้านซ้าย เฉลยขอไข่ช่องจราจรปิดด้านขวา เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถด้วยความเร็วปกติแต่ให้ระวังรถไฟกำลังผ่าน ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและสังเกตรถไฟทางขวาและทางซ้ายถ้ามีรถไฟกำลังจะผ่านควรหยุดรถห่างจากทางรถไฟอย่างน้อยห้าเมตร คอควายขับรถอย่างรวดเร็วเพราะมีรถไฟกำลังผ่านงองูขับรถได้อย่างรวดเร็วเพราะไม่มีสิ่งกีดขวาง เฉลยขอไข่ครับขับรถให้ช้าลงและสังเกตรถไฟทางขวาและทางซ้ายถ้ามีรถไฟกำลังจะผ่านควรหยุดรถห่างจากทางรถไฟอย่างน้อยห้าเมตร เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางแคบลงไม่เกิน สองจุดห้าสิบ เมตร ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางกว้างเกิน สองจุดห้าสิบ เมตร คอควายขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางสูงเกิน สองจุดห้าสิบ เมตรงองูขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังรถที่มีความสูงไม่เกิน สองจุดห้าสิบ เมตรให้ผ่านไปได้ครับ เฉลยงองูขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังรถที่มีความสูงไม่เกิน สองจุดห้าสิบ เมตรให้ผ่านไปได้ครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนมาเพราะทางข้างหน้าเป็นทางลาดชันทางขึ้นเขา ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังขับรถด้วยความเร็วเพราะมีหินร่วง คอควายขับรถให้ช้าลงเพราะและเพิ่มความระมัดระวังให้ปลดเกียร์หรือดับเครื่องทันทีเพื่อความปลอดภัยครับ งองูขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางลงลาดชันให้ใช้เกียร์ว่าง เฉลยกอไก่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนมาเพราะทางข้างหน้าเป็นทางลาดชันทางขึ้นเขา เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร กอไก่ให้ปลดเกียร์หรือดับเครื่องทันทีเพื่อความปลอดภัย ขอไข่ ทางลงลาดชันคอควายทางขึ้นลาดชันให้ใช้เกียร์ว่างงองูขับรถด้วยความเร็ว เฉลยขอไข่ครับทางลงลาดชัน เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าขรุขระมากเป็นหลุมเป็นบ่อ ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังระวังหินร่วงคอควายขับรถให้ช้าลงเพิ่มความระมัดระวังผิวทางร่วนงองูขับรถให้ช้าลง เพิ่มความระมัดระวังเพราะเป็นทางลื่น เฉลยก็ไก่ครับขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าขรุขระมากเป็นหลุมเป็นบ่อ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังเตือนรถกระโดดขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นแอ่ง คอควายขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังเพราะทางข้างหน้าเป็นทางลงลาดชัน งองูขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง เพราะทางข้างหน้าเป็นทางขึ้นลาดชันครับ เฉลยขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นแอ่ง เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ขับรถให้ช้าลงให้มากและระมัดระวังเป็นพิเศษผิวทางร่วนขอไข่ขับรถให้ช้าลงให้มากและระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะทางแคบด้านขวา ขอควายขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังการลื่นไถลทางข้างหน้าลื่นอาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย งองูขับรถให้ช้าลงให้มากและระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะทางข้างหน้าเป็นทางโค้ง เฉลยคอควายครับขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังการลื่นไถลทางข้างหน้าลื่นอาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายทางข้างหน้าอาจมีวัสดุผิวทางหลุดกระเด็นขอไข่ ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังเพราะทางข้างหน้าเตือนระวังหินร่วงขอควายขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังระวังทางลื่น งองูขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังทางคดเคี้ยว เฉลยกอไก่ครับขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายทางข้างหน้าอาจมีวัสดุผิวทางหลุดกระเด็น เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ผู้ขับรถบนทางหลักให้ระมัดระวังเตรียมตัวออกทางหลักขอไข่ผู้ขับรถบนทางหลักให้ระมัดระวังเตรียมตัวออกทางโค้งซ้าย คอควายผู้ขับรถบนทางหลักให้ระมัดระวังเตรียมตัวออกทางโค้งขวา งองูผู้ขับขี่บนทางขนานเตรียมตัวเข้าทางหลักครับ เฉลยงองูผู้ขับขี่บนทางขนานเตรียมตัวเข้าทางหลักครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ผู้ขับขี่บนทางหลักเตรียมตัวออกทางขนาน ผู้ขับขี่บนทางขนาน ระวังรถที่จะมาร่วมในทิศทางเดียวกันขอไข่ผู้ขับรถในทางหลักเตรียมเข้าทางคดเคี้ยวเริ่มซ้ายขอควายผู้ขับรถในทางหลักเตรียมออกทางคดเคี้ยวเริ่มซ้ายงองูขับรถในทางหลักเตรียมออกทางคดเคี้ยวเริ่มขวา เฉลยกอไก่ครับผู้ขับขี่บนทางหลักเตรียมตัวออกทางขนาน ผู้ขับขี่บนทางขนาน ระวังรถที่จะมาร่วมในทิศทางเดียวกัน เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจร ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะเข้าทางเดินรถสองทาง คอควายขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะกลับรถในทางข้างหน้างองูขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะเข้าทางเดิน ทางเดียวไปข้างหน้า เฉลยกอไก่ครับ ขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจร เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงทางตอนนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้ชิดขวาขอไข่ขับรถให้ช้าลงทางตอนนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้ชิดซ้ายคอควายขับรถให้ช้าลงทางตอนนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงห้ามแซงงองู ขับรถให้ช้าลงสามารถผ่านไปได้ทั้งซ้ายและขวา เฉลยงองูครับขับรถให้ช้าลงสามารถผ่านไปได้ทั้งซ้ายและขวา
สอบใบขับขี่ Channel